สวัสดีครับพวกผม HEADHOTGAMING นะครับ วันนี้จะอยู่ในเกมเศรษฐี ของประเทศไทยเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ขี้เกียจเล่นของเกาหลีและอ่านไม่ค่อยจะออก ผมก็ ยังไม่ทำอะไรกับมันมาก ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม ก็วันละ5เกมเหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้ หาจี้ไอ้บ้านั้นไม่เจอสักทีเลย ชิ้นเดียว หายากชิบหาย เนี่ยจี้ทดลองครบ4อันเนี่ย ผมได้มา3แล้วมั้งเนี่ย 1 2 3ขายแค่ไอตาในอำเภอ หายากมาก แล้วก็จี้ศึกเดือดก็มี 3 4 5 6 ก็ขาดตายในอำเภอ มันขาดแต่ในอำเภอ หายากชิบหายเลย เปิดยังไงก็ไม่เจอตาในอำเภอ โอ้ผมนี่ง่วงเลย หน้านี่สั่นไปหมดเลย หายากมากตาในอำเภอ โอ้ยแหลกอีก ตาในอำเภอหัวคุ ฮะ ติดแสงด้วย โอ้ยยังอุตส่าห์จะติดแสงให้กูอีก โอเค ส่ง cover แป๊บ ส่ง cover ทองก่อน เอาหาเพชร หาเพชร cover ทอง โง่ๆ10อัน โอเค แล้วก็ได้ของ ได้มา 2,000 กูโคตรดีใจเลย โอเคไป เราก็จะมาตะลุยในห้อง 10M ในแผนที่สวนสนุก แต่กูไม่สนุก กูเครียด โอ้นางฟ้ามาแต่เริ่มเลย จี้ที่ผมก็ใช้นะครับ ก็เป็น ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนจี้เลยนี่ว่าอ๋อเปลี่ยนแล้ว หมวก S บวกบวก7 ซอมบี้ S บวกบวก6 น้ำหอม S บวกบวก5 แล้วก็ปืนบอยขนาดจิ๋ว S บวกบวก5 เจอกันครับ ส่วนอัญมณีก็ใส่เหมือนเดิมแค่นี้แหละ มา เย้มีแคนด้วยว่ะ มีแคน 3 ที่ H แคนอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งเถอะ มาเล่นกับกูเร็วๆ เร็ว ชักช้า อาริสไหม โอ้โห นานะ นานะเหรอ เร็วๆสิ ชักช้า เดี๋ยวก่อน ปรับหูฟังก่อน นะ 15% เองเหรอ อย่าแปดนะ โอ้พระเจ้า เชี่ยอะไรมึงคุมเต่าตั้ง81แล้วมึงทำไมถึงทอยทุเรศแบบนี้ออกมาได้ อาจจะ กูเกลียดมากๆเลย เกมปาเป้า สวัสดี เฮ้ยทำไมปาเป้าช้าจัง โอ้ยมึงออโต้เถอะไอ้ห่า ลากไส้ เอ้ยออโต้ไปก็ดีแล้วกูรำคาญชิบหายเลย พวกเข้ามาแล้วช้าเนี่ย เข้าคุกไปสัตว์ แผ่นดินไหว โอ้โหออกมาได้8อะไรเนี่ย เดี๋ยวกูดูถ้ากูทอย8แล้วไม่ออก8นะไอ้สัตว์ เอ้ยตกการ์ดโดนแกแล้วมึงเข้ามามึงก็ช้านะ ไม่ การ์ดบินไหมเนี่ย ทอย8ออกเฮียอะไรออก9ไอ้สัตว์ โอ้โห ผมไม่สร้างเลย นี่ก็ออฟของผมที่มีนะครับบวกขี้คู่แล้วก็ 12% เมื่อตกเมือง กูอิจฉา5นั่นแหละสวยงาม เอาเกาะเอาตรงนี้แหละ โอ้ยนานะมึงเร็วๆสิวะ อู้เพิ่มมัน7 ล้านนะอยากไปดูตัวนี้ อ๋อซอมบิน21อัพเต็ม 21% แต่อันนี้ก็น่าจะออกบ่อยอยู่ กูมึงช้าและมึงจะเบิ้ลทำไม เร็วๆสิคลาช ขอให้มึงเบิ้ลเถอะไอ้สัส8แล้วก็8แล้วก็8เอ้ย8 8แล้วก็9โอเคแต่กูไม่เอา กูนับไปงั้นแหละ ไม่ออก เฮ้ยมันสร้าง3หลังว่ะ มันล่อเรา แต่เราก็จะไป ชอบเลยแลนด์มาร์คของฟรีผมชอบ เอ้ยหมวกมึงไม่ออกโอ้โหออกเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ ออกควยอะไรก็ไม่รู้ อันที่10ป่ะเนี่ย โอ้ เชี่ยบักจ่อยเอ้ยเดินเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ดูดิใส่คุ้มเต่าควย120กว่าออกควยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยหมวกควยนี่ก็ไม่ออกเหมือนกันไอ้สัตว์ 48% ดูครับแม่งจังไรปะล่ะไอสัตว์ เขียนเปอร์เซ็นต์อย่างเยอะไอ้เหี้ยไม่เคยจะออกให้กูเนี่ย ควยอะไรเนี่ยไอสัตว์ออกควยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย แม่เย็ด 50% ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นจะออกให้กูเลยดูไอสัตว์แม่งแรงมากไอ้เหี้ย ควยสัตว์ออกเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้าไอสัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเกมหัวควย เหี้ยการ์ด S บวกนะเนี่ยไอสัตว์เหมือนกูใช้การ์ด C เต่าขาวเลยไอ้เหี้ยโอ้โหดูดิแม่งมาเทคเมืองแล้วบินไม่สัตว์ขนาดเนี้ย แค่แม่งได้คู่หนึ่งแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ย auto ไป ไปดูนะกูออกมากูตก7อีกแน่ๆเลย น่ะเป็นไงล่ะกูว่าแล้วไอสัตว์ แล้วดูแม่งก็ได้บินเหมือนเรา เหี้ยแม่งหัวควย GM ไอสัตว์ มาดูกูอีกเหี้ยหน้าหมอยไปไวกิ้งอย่าไปไวกิ้งหน้า กูอยากชนะ เดี๋ยวดิสัตว์รอควยอะไรอ่ะ โอ้ยถ้ามันไปไวกิ้งเราจบเลยจะโดนแลนด์มาร์กด้วย อย่ามึงอย่าไปไวกิ้งกูขอร้อง กูไม่อยากเจ็บตัว ไปเหี้ยไหนก็ไปเถอะอย่าไปไวกิ้งก็พอ เอาไอ้ควายเลย โอ้โหทีนี้แม่งไม่ให้กูเลย โอ้โหเหลือล้านเดียวไอ้สัตว์ ตังค์แม่งมีตั้ง20 กว่าล้าน ขอดูหน่อยด้วยกันกูไม่ค่อยจะมีตังค์แดกกันเนี่ย โอ้โหหมวกไม่ออกอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึงตอแหลนะไอ้สัตว์ นี่กูดวงไม่ดี GM มันหลอกกูเนี่ยไอ้สัตว์ ดูสัตว์เดี๋ยวซองออกอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยเถอะไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์แล้ว โอ้4 ล้านฟิน แม่งกว่าจะออกให้กูได้หมวกไอ้สัตว์ เหี้ยหมวกจังไร โอ้โหดูได้การ์ดบินอีก เชี่ยอะไรเนี่ย กูทอย12จะออกเหี้ยอะไรให้กูปะ เร็วๆมึงได้บินมึงก็รีบบินสิวะเนี่ยแม่งช้าไอ้ห่า โอ้โหทอย12ออก6เชี่ยอะไรเนี่ย มึงตอแหลกูจะชัดไอ้สัตว์ 100% ไอ้ 50% เนี่ยกูไม่เห็นจะออกเลย ออกรอบเดียว ไอ้ห่า มึงไปไหนก็ไปเถอะไอ้สัตว์ไอ้โง่เอาเกาะทำเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย12แน่ๆเลยทอยเกินไปหน่อยมาหาได้อยู่ กูจะดูราคาเมือง5 ล้าน ไอ้เหี้ยหมวกออกทอยแล้วแม่งวะ หมวกกูขอร้องเถอะหมวกเอ้ยซองบินดิไม่ใช่หมวก ผมไม่ออกด้วย skill แล้วมูเมืองแม่งอย่างแพง อุ้ยเฮียโดนคู่หนึ่งแล้ว อย่าออกนะซองมึงอะอย่าออกขอร้อง22 ล้าน แล้วก็8แล้วก็2จะได้ไหมเนี่ย กูไม่น่าสร้างสามหลังเลยกูโคตรพลาดเลย โอ้ย วัดดวงหรือว่าอะไรดีเอา5ก่อนแล้วกัน5ก่อนก็ยังดีไม่อยากวัดว่ะ อย่างน้อยเป็นแลนด์มาร์กก็ยังคุ้มกว่า ตกทีมี โอ้ยดีนะไม่เป็น11รอดตาย แต่ไม่ก็แลนด์มาร์กได้อะไม่สร้าง จะแพ้การ์ดเอสจริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ย อย่า10นะกูขอร้อง ไม่ปลอดภัยว่ะ แล้วยังจบไม่ได้นะแต่ว่าไปตัดคู่อันนี้ก็ไม่ เงินมันเยอะจัดเลยเฮีย357เอามาสักเลขเถอะ ขี้แล้วโอ้แม่งจะได้ลายด้วยเนี่ย เร็วๆสิ7ก่อนแล้วกัน ผมบอกไม่ออกอย่าออกอะไรกูเนี่ยออก10จะเล็ง3ไม่พอมันก็ต้อง3ออก5ก็ดีแล้วอย่ายุ่งกับกู ขอตัดคู่ก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว โหหมวกไม่ออกอะออกเนี่ยออก4ก็ยังดี การ triple ได้อยู่ โหหมวก ไหนกูไม่ต่อแหลที่หาย 50% 48% กูเห็นทั้งเกมออก2รอบเนี่ย ตกเมืองกูไป มึงใช้ยันอะไรกูอยากรู้ กูจะโดนทุบเมืองไหมกูอยากรู้แค่นั้นแหละโอ้โหดูดิ ชิคแม่งโคตรล็อกอะไอสัตว์ กูไม่มีอะไรจะโอ้ทอยผิดไอสัตว์ทีทอยกูทอยผิดออกนะไอสัตว์ทอยถูกไม่ออกให้กูหรอก ออกดิไอสัตว์ตอนกูทอยถูกเนี่ยไม่เคยจะออก คือดูระบบเกมดิเฮียแม่งโคตรโคตรกากอะ คือมึงอยากให้กูแพ้มึงก็จะให้กูแพ้แบบเฮียเลย เนี่ยแพ้ triple ได้อยู่เนี่ย เอาเถอะเอาที่มึงสบายใจเลย กูจะไปชนะได้ไงสัตว์น่ะกูว่าแล้วซองต้องออก ดู เข้าไว้ไอสัตว์เกรียนปะล่ะไอเหี้ย ไปดูกูจะทอย6เลยไหมเนี่ย โคุยเถอะไอสัตว์โคตรโกงเลยไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ซองกูอะไอสัตว์ควยเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเยอะเลยเหี้ยไม่ออก ก็แพ้ triple อยู่ดีอะ กูชี้ให้ไอสัตว์เผื่อมึงโง่ เออ ควาย ซองออกอีกรอบไหมสัตว์ ดูเหี้ยโกงปะล่ะไอสัตว์ซองควยกี่เปอร์เซ็นต์เถอะไอสัตว์19ไอเหี้ยกูตั้ง20ควยโกงชิบหายเกมเหี้ยเนี่ย โคตรจะหัวร้อนเลยครับ สู้ไหมปะไอสัตว์ อย่าลูกตุ๊ดหนีก็พอไอ้เหี้ย มากูได้การ์ดนางฟ้าได้ไอ้สัตว์ มาไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์นานะควยนั่นน่ะ ขอให้มึงมั่นใจประสู้กูก็พอ ไม่ใช่แพ้เพราะล็อกก็พอ ควยสัตว์เอ้ย หมวกกูนี่ไม่ออกเลยสัตว์ออก2รอบไอ้เหี้ย 2-3 รอบหรือไม่รู้กี่รอบ ออกแป๊บเดียวหายหมดเลย เร็วดิสัตว์รอคุยอะไร กูหัวร้อนเนี่ย ไว้สู้ได้สัตว์ ช้าจังไอ้เหี้ย มันเสียคะแนนเยอะด้วยไง เฮ้ยมันแหลกคุยอะไรเนี่ย แล้วผมไม่ค่อยถนัดอะผมเล่นสวนสนุกดีกว่า เฮ้ยเอาวะ เราต้อง เกณฑ์ไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเน็ตเราโอ้เน็ตก็ไม่ได้ drop นี่หว่าเน็ตทั้ง5ขีด หมวกมึงชื่อหมวกเนี่ยนะ กูหัวร้อนไร้สัตว์กูเกลียดทุกอย่าง โอ้โหการ์ดเอสไอ้ที่ถ้ากูแพ้การ์ดนี้กูแบบ กูจะไม่รู้จะพูดยังไงต่อชีวิตกูแล้วไอ้สัตว์แพ้การ์ดที่เหี้ยแบบนี้ไม่มีหมวกด้วยไอ้สัตว์ ป้อมเราเลข4เออไปไหนก็มึงเถอะไอ้สัตว์3ลังด้วย กูจะตามไป take landmark รัวๆ2 3เยี่ยม ชอบเลยโอ้แม่งยิงกูแล้วไอ้สัตว์ ไป4กันดีกว่าไหมโอ้ไม่ไงได้เบิ้ลไอ้อย่างได้เล่นต่อ โอ้โหอะไรเนี่ยอย่าบอกว่ากูแพ้ไก่จริงๆนะดู damage มัน1,000แล้วอ่ะ เดี๋ยวกูต้องรีบตามไปยึดป้อมแล้วไอ้สัตว์อยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เชื่อไหมครับผมทอย10มันจะต้องออกแน่ เออนั่นแหละ มึงออกกับเขามั่งไอ้เหี้ย กูโดนเขาด่ากูไปเยอะแล้วเนี่ยเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห12ทำไม โอ้ skill ออกชิบหายแล้วกูไม่น่าสร้างเลย3หลังก่อนแล้วก็11ชิบหายทอยเกินออก9เอ้ยได้บินอยู่ เอฟเฟกต์2เอ้ยไม่ออกแต่ว่า skill แต่มันได้เอง เอาไงดีวะ ฐานเรายิง 1,000 แล้วอะ ไปยึดฐานมาก่อนดีกว่า เอาไงดี ไปฐานเราก่อนแล้วก็ไป อัปเกรดฐาน อัพฐานก่อนดีกว่า ให้มั่นใจให้มั่นใจเราจะยิงทีเดียวให้จอดเลย12นั่นแหละวางระเบิดมัน ลูกพ่อ พ่อรู้ว่าลูกต้องทำได้ เฮียถอยแรงไป โอ้ถอยแรงก็ยังออกไม่แรงอยู่ดี เฮ้ยโอ้โห skill ออกบ่อยว่ะ แหลมมาก่อนแหลมมาเพิ่ม damage ยิงทีเดียวจอดแล้วเนี่ยตอนนี้ ตายซะอีหนู ตายแน่นอนอะถ้าติดเคียถ้าถอยตามที่มันบอกได้ จบ หมวกมาแล้ว รอบนี้แม่ง ulti ดีว่ะ 8เคีย6แน่ๆเลยโอ้รอด ลาก่อย ตูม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  ฟัดโลดา ตูม เป็ดพะโล โอดิวโดโอมังกร เรียบร้อย จบ แล้วกูก็หนีเลยกูไม่รู้แล้วผมไม่สู้คน โอเค เกมที่3เอา4เกมพอเนาะไม่ดูอ้าวกูจะเล่นทำไมห้อง 2M วะ เอา4เกมก็พอเกมที่5 auto ขี้เกียจเล่น แม่งเจอการ์ดไก่ซะงั้น ขนาดไก่กูยังโดนยิงป้อมอยู่เลย โอ้ ได้แสงสว่างในธรรมชาติด้วย ลอม เยส เฮ้ยแม่งแหลกว่ะ โอ้ โอเค เจอการ์ดเอ็กแกอะไรวะ 10M ไหมเนี่ย ไม่ได้ 2M ไอ้สัส ใช่ไหมกูก็เล่นห้อง 10M นี่หว่าทำไมกูเจอ การ์ดกากวะ 4ก่อนนะ นั่นแหละ เปิดฉากได้สวย มาถึงยึดเลย แล้วก็8โอ้ทอยเกินไปหน่อย ไม่เป็นไร ก็ยังจัดว่าแจ่มอยู่ดี แล้วก็ไป สัก9แล้วกัน 11ก็ไม่เป็นไร skill ไม่ออกเลย อะจี้อะไรของมึงเนี่ย นี่มึงเมาหรือมึงเมาเนี่ย เฮ้ยพี่ผิดแผนที่แล้วนะ ผมว่าพี่คิดผิดแล้วมันคนละแผนที่เลยนะเนี่ย เหมือนมันเหวออะ จัดจี้อะไรของแม่ง แม่งเหวอหนักแล้วเนี่ย บอกแล้วให้ไปหาหมอ skill ออกเว้ย นี่จัด landmark เลยอันหนึ่ง โอ้ยจะเอา2แล้วสิแต่มึงไม่มีหมวกมึงบ้าหรือเปล่า 1,300 นะ damage กู 3,700 ก็ต้อง damage 1,700 เอ้ย 3,400 ก็ต้องตี 1,700 โอ้แม่งเอา landmark เว้ย ฉุนและมือเอา landmark ของกู ผมนี่12เลย ผมนี่สั่งยิงมันเลย ผมก็นี่ก็12อีกทีเลยกัน เรียบร้อย ทอยไปอย่างแม่น เวลาจะแม่นก็โคตรแม่นเลย เฮ้ยมันยังไม่ตายเว้ยเราต้องไปหา landmark อีกสัก2อันให้ชัวร์ๆเลย หรือไม่ก็ไปยึดฐานแล้วก็ตีแล้วก็จัดการเลยดีกว่า อุ้ยมันยิงเราอะไอสัตว์กูฉุนแล้ว ฉุนแล้วเฮียมันยิงกูเหรอตายซะ เท่าไหร่วะ โอ้ย4กูว่าทอยง่ายชิบหายนะ4 <laughs> ทำไมไม่กดคู่ละหนู เชี่ยมันตีกูอะไอ้เหี้ยแม่งหัวควยมาก เมื่อกี้มันเบิ้ลป่าวะไม่เบิ้ลเนาะ เบิ้ลป่ะเบิ้ลดิ เบิ้ลหรือไม่เบิ้ลเร็วๆชักช้า 1,600 3,200เอาอะไรมาอันนี้เอ้าไม่สร้างแค่2หลังวะ งั้นกูเอาอันนี้แหละ นี่แหละคราวนี้มึงตายแน่นอน ยังจะเหลือนิดนึง เดี๋ยวกลับไปฐานตัวเองแล้วก็จัดการมันเลย เฮ้ย มาเร็วๆ ไป ไปไหนก็ไป อย่าเอา3กูก็พอ เฮ้ย ซื้อไม่ได้นี่หว่า ค่าซื้อต่อ7 ล้าน โอ้ย นี่แม่งแหลกอะไรวะ ออก6เลย แต่เมื่อกี้ทอยถูกแล้ว นี่ แผนการสำรองถูก เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ เธอรู้บ้างไหม จะตายเพราะว่า อาจจะเหลือนิดนิดหน่อยหน่อย อาจจะเหลือนิดนิดหน่อยหน่อย พอหมวกมันไม่ออกกูจะทำไงละอีดอก แม่เย็ด เหลือ400เป็นกูกูออโต้ไปแล้วกูไม่เล่นแล้ว ยิงกู ตกเกาะล้างเลย เฮ้ยกูไม่ค่อยชอบหยามคนนะไอสัตว์ถอยเกิน โอ้ยถอยเกินยังไม่ออกเลย นี่ ปวดหัวเลย เหลือ400มึงคงไม่ออกมาได้4ใช่ไหม ออกมาได้6ตาย โอ้โหออก12ซะอีก โอ้ย มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย มึงก็ให้มันตายไปสิ อ๋ออยากจะจบด้วยฐานตัวเองใช่ไหมเนี่ย เชียร์ทอยแปะปะเนี่ย ว้ายทอยเกินไปหน่อยหนึ่ง โอ้ย มึงก็ให้กูจบๆสิ มันตายอยู่แล้วเนี่ย400ไม่ตายก็เฮียไม่ตายมึงก็โคตรพ่อโคตรแม่คนเหล็กอะ กูเกลียดเกมกู้ระเบิด ไอ้สัสจะจบอยู่แล้วก็ตายยากเหลือเกิน มึงจะให้มันสำเร็จทำไมเนี่ย ขอให้มึงแพ้ กูขอให้มึงชนะก็ได้อะกูขอให้มึงชนะ กูขอให้มึงชนะ มึงจงชนะเถอะกูให้มึงชนะ ชนะดิเฮีย ช้าจังไอ้สัส เชียร์ถอยเกินไปปะวะ เจ็ดเถอะไอ้สัสหมวกมึงออกเถอะมึงออกมาทั้งเกมแล้วมึงออกแค่นี้ให้กูหน่อย ว่าแต่เลยไม่เห็นซองบินเลย อุ้ยแค่นี้กูชนะแล้ว มึงให้กูลงฐานตัวเองเถอะกูขอร้อง ไม่ตกพยาบาลเนี่ย ตายสักทีสัตว์ นี่กูถอยแม่งแค่นี้แหละไอสัตว์หนึ่งเลย 50% แต่มึงก็ตายอยู่ดีสัตว์ กูรำคาญแล้วเนี่ย ตายเหี้ยกว่าจะตายได้ไอ้สัตว์ ตายสักทีโคตรสะใจเลยกว่าแม่งจะตายให้กูได้ เย้กูชนะแล้ว ไม่โคตรถ่วงเวลากูเลยสัตว์ กูจะชนะแม่งได้ เล่นรอบที่3ได้กล่องสุ่ม เอาเถอะนะกูขอจี้ทดลองอ่ะ ใครทำอะไรมาวะ ลาซาดา ขอแค่ตาในอำเภออะตาในอำเภอชิ้นเดียว กูไม่เอาไอ้เหี้ยนี่ กูอยากได้ตาในอำเภอนะ ขอให้ข้าพเจ้าได้ตาในอำเภอได้เถอะ กูขาดชิ้นเดียวเนี่ย มึงเอาไว้กูเถอะตาในอำเภอ ตาในอำเภอนะ สาธุ ตาในอำเภอ เกรด A กับเกรด A บวก2อย่างเนี่ย เล็ดอินซีแม่งมา2รอบเลย ผมนี่แบบ ผมนี่ทำอะไรดีอ๋อ ยังไม่ได้วันนี้ยังไม่ล่าสมบัติเลยนี่หว่า ผมนี่ ยังไงดี เอาแค่นี้กันขี้เกียจแล้ว เขียนเล่น ไปออโต้ในแผนที่สมรภูมิรบด้วยกัน ขี้เกียจเล่นจัด เดี๋ยวรอให้ได้เล่นก่อน อิมมี่ รีบลงคลิปมันยังไม่มีอะไรทำ ว่างๆจัด แล้วก็ออกแค่นั้นแหละ เสร็จแล้ว ออกไปสัตว์รำคาญมึงนะ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ Subscribe แชร์ ขอบคุณครับ